ทะเบียนมาเก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
ศูนย์ เขาแค่ศพไปมันสวนมา
มีรถสวนศพพร้อมติแจ้
จ้าให้มาว่าให้ฟัง
ปาดแม่นเถอะเด้อรถสวนศพแต่เขา
เมียไปเผาศพ
บอกครับ
บ้านย่างวันนั้นเมียปิดลานไปเผาศพเขา
อืม
ป่วยแห่ไปรถรถสวนไป มันหัดมาโลกศพพระจักสิ
ขั้นแรกบ่ครับ
ขั้นแรก
โอ
งวดก้อนคือกันเขาจะมาสวนมันมัวเขาจะถือสามโต
้ ถึกสามตัวงวดก่อน
อืม มันสวนศพเขามามันมันสอบเป็น งวดมันก็สวนศพมาอีกเขาเลยบอกข่อย ข่อยเลยว่าเสีย
เพิ่นเลยบอกมันบ่ครับ
จ้าใครเขาว่าเสียเอาลอยขึ้นลอยเยอะ
โอ้
<laughs> ข่อยว่าซื้อดอก มันสวนมาก
งวดนี้ร้อยคูณร้อยตี
เขาเลยบอกจะฟังมันสวนศพมา
ครับครับครับโอ
เก้าศูนย์แปด
้
รถเขา
ร้อยคูณร้อยเด้อพี่น้องเอฟ
มันยังว่าเป็นเลขข่อยดอกเลขสวนมา
ซีงวดนี้ เขียนไว้นะเด้อแอดมินเลย
ไอเอฟมินซื้อเนี่ยมันบ่เป็นเลขข่อย เลขมันสวนมากข่อยจำเอา เหมือนมันจะเป็นเลขมันก็ถือว่าตัวโตต้นอยู่ในหัน ไผต่อไผเนาะ <laughs> เรียกว่าตัวเขาอยู่ในหัน
ตามหาเซียนเด้
จ้า
นี่ของเจ
อืมเลขของเจ ของเจว่าเปลี่ยนเอาดอกมันจิบ่ดังวะ
เจ๊งวดที่ผ่านมาให้จะได้ให้เจ๊
ให้ศูนย์สองเด้
งวดต้องให้ต้องงวดไหม
ให้ศูนย์สองกับอีหยังเท่าก็ลืมตัวได้เท่า
ตองวดงวดนี่แหมให้ตัวใด
ก็หก ศูนย์หกคนเด้งวดไม่ลืมหกศูนย์หก
อืม
เลขล่างกับศูนย์หกเลขล่างกับ ศูนย์หกหกศูนย์
อืม
หกหก ศูนย์เจ็ดเลยศูนย์หกศูนย์เจ็ดเลย งวดก้อนงวดละงวดต่อมา
บ้าบักฮวงถุงละห้าบาทนี่เจ้
มันจะออกฮะ
ไอ้บักฮวงถุงละห้าบาทบ่
จ้าหน่วยละสิบบาทค่ะ อืม ก็เลยเอาแต่ใส่ละว่า อย่างคนไปเห็น
หน่วยละสิบบาท
จ้า แต่ซื้อมาเขาว่าซื้อไปห่วงไปต่ำโลกเขาขี้ข้านต่ำ เขาขี้ข้านซื้อ
มีอย่างเฮียน้ำนี่บ่
ยางอีหยังล่ะ ยางอายุเป็นเด็กกล้องมันเด็กอ้าวใช่ไหม ยุบปุ๊บคนเด็ก
อย่างเจ๊บ่หลายตัว
เด้ยางก็อยากยังเขาเรียก จับแท้เราเถอะ
งวดนี้ปูมาไปเจ๊งวดนี้
มาแล้ว เรียกปูมาแล้วตัวเถ่า
เด็กปูมาแล้ว
อืม
ปูว่าจังไหนแน่เจ๊งวดนี้
เรียกปูติ
ครับ
ครับ
เลขปูเป็นเลขข่อยเด้อเลขปูมาหาข่อยเมื่อคืนนี่ เลขปูมาหาข่อยเมื่อคืนนี่ ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้านี่เลขปู
จ้า จ้า
เลขเจ๊ยังอยู่ตัวเก่ามันบ่ครับ
จ้าเลขเกตัวก็ อันนี้เลขจะปูต้องหาเด้อห้าแปดห้าพอมันเขียนให้ข่อยเนี่ย
ห้าแปดห้าเลขปู่หนอง
ห้าแปดห้า
จ้าอืม
หาน เลขเจ๊ยังอยู่ตัวเก่าเด้อครับหกศูนย์หกเหมือนเดิมครับ
จ้า อืมเลข เอาเลขจะปูต้องหาข่อยนี่ เพิ่นมาบอกข่อยเมื่อคืน
เลขเนี่ยปู่หนองหาน
อืมห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าที่เจ๊
จ้าเอาโลด ร้อยคุณร้อยโลดนี่
เงื้อ
ข่อยว่าจะเอาตัวนี้ละ ร้อยคุณร้อยข่อยว่าบอก
อู้ลอยคุณลอยได้บ่หน่อยดิ
ได้หลายไปหาหมื่นตั้งหลักได้พุ่นละ ข่อยมาจดไว้แล้วอยู่หั่น
ตั้งรักได้ผลแล้วบ่เจ๊
ข่อยนั่งอยู่ผู้เดียวข่อยเลยมาตั้งหลักไว้อยู่นี่
มานั่งพิจารณาอยู่บ่
เขามาว่าว่าอีหลาว่าหาหามันละว่า หาหางได้มั้ยสิหกหกคนตัวมันไกลเฮาว่าสิ นั่นล่ะนี่ยกคู่
ไปเปลี่ยนแล้วหน่วยใหม่คนเด้อมันดำ
ไปเปลี่ยนโลด มักผู้ใดก็เรียกเอาเถาะ
มันแห้ง
ไม่ได้แต่งหน้ามัน
เจ๊เอิ้นพี่น้องมาเบิ่งให้แหน่เจ๊เนี่ยโอ้ยไปใส่หมดเนาะ
<laughs> มาใส่ไปพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มาเบิ่งเกเด้อ
มาเบิ่งพ่อใหญ่สอนำแนวว่าซั่น
ก็สิได้ มันนี่สอได้นำแน่ มันนี่สอกำลังสิออกแสดง นี่ล่ะโศกในหัวเดียวมันจะเข้าหัวนี้ละ มันผ่านมาหลายหวดแล้ว
เอาฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์มาได้ค่ะ มักผู้ใดก็มาเอาเด้อ นั่นล่ะเรียกแค่ปูหาแปดหาเขา
อืม
เขาเรียกแค่ปูหาแปดหาเด้อ
ปูให้มันขึ้นบ่เจ๊
จ้ะ หาแปดหา
เห็นมาซ้ำมันกระซิบมาบอกเป็นโตเลยบ่
บอกเป็นโตเนาะ
สวัสดีครับคุณทิมพิกา
ว่าจังได
ว่าหาแปดหาได้หลายเอ้ยเอาไปซื้อเอาร้อยผู้ร้อยโลด
คุณทีดีครับ
ไปแล้วมาจดไว้พอวออยู่หั่นเจ้าพันมา
ปู ปูว่า
จ้า ไปแล้วมาจดเอาเดียว
ห้าแปดห้าซื้อเด้อลูกเอ้ยบอกจังซี่บอกปูว่า
ถ้า
<laughs> เด้
บ่
มันเลี้ยงจักหน่อยเอากุ้ม
บินข่อยอยู่ห่างข่อยพาเจ้าเบิ่งข่อยเขียนไว้
มันเลี้ยงจักหน่อยต้ม
ข่อยนอนเขียวที่ล่ะเจ้าพันมา ว่าเจ้าบ่มาข่อยเลยบ่บอกเจ้า เจ้ามาข่อยเลยอดบ่ได้
อืม
ที่แรกว่าสิอักเอา
ว่าเสียอาเก่าผู้เดียวที่เจ๊
น่าซาเขาผู้เดียวห้าแปด้ห้านี่
โอ ยเจ๊แม่
เด็กมาให้เบิ่ง ให้ผัวเบิ่งเพิ่น
เขาว่าเป็นลอยแล้วเพิ่นลอยหนีแล้ว
ผู้มากระซิบหูข่อย
เน็ตบ่ดีแล้วเบิ่ง สัญญาณบ่ดีบ่พี่น้อง
ญาติบ่ดีบ่พี่น้องเอ้ย นี่เด้เขาจะเอาตัวเดียวเท่านี่เด
เขียนไว้แน่หาแปดหาเลขปูน้องหัน
้ เด็กเขาว่าจะเอาตัวเขาว่าจะเบิ่งดอกเด้เด้
โอ้
นี่เด้ก็เขียนไว้เด้ ว่าจะเอา
อันนี้เบิ่งกันนะเจ๊
อ๋อแม่นอีหลี
เออเออละให้ผู้บอกข่อยเขาว่าจะเอาผู้เดียวข่อยเอาไว้บอกเจ้า
โอ้เลขล่างก็มีตัวเจน
จ้าเลขล่างแปดนึงน่ะ
เลขล่างแปดหนึ่ง
อืมแล้วผู้ให้ข่อยว่าข่อยบอก
บุ้ยเจ๊เขียนไว้ว่าพันคุณพันหมดตัวนี่
จ้าจ้า ว่าเขาจะเอาผู้เดี้ยวข่อยไป
โอ ยเพิ่นอากอีหลีตัวนี้
อักเอาอีหลีตัวนี้
ว่าจะเอา อาเอาผู้เดียวเหรอ มันบอก
หาแปดหาพันคุณพันเด้อพี่น้องเจ๊
อัน <laughs> ฉันบอกไปญาติญาติว่าว่าหลายนะข่อยเลยจะเอาเขาผู้เดียวข่อย
บู๊ย
ข่อย
อยากเอา
ข่อยยังไม่มีเงินหลายข่อยอยากมีเงินหลายๆไหมเขาถูกอยู่นี่
บอกพี่น้องน้ำแหน่เลขล่างก็มีเด้อของเจนี่แปดหนึ่ง
<laughs> เออบอกเพิ่นแน่สันเจ้าว่าญาติ เพิ่นว่าข่อยบอกหลายโต
เอาบ่ ว่าเอาแล้วเนาะ
ห้าเป็นห้าบ่
ห้าแปดห้าสามตัว
จ้า ห้าแปดห้าเนี่ย
ตัวนี้พันคุณพันเจจัดไปแล้ว
จ้า จ้า
ห้าแปดห้าเลขสองตัวตัวใด
แปดหนึ่งหน่อยเล่าเนี่ยในกลาง
เลขล่างแปดหนึ่ง
อืมเขาว่าบอกข่อย
เลขเขามาบอกแต่ว่ามันเลขเล่าเด้เลขเล่ายังอยู่ตัวเก่า
ขึ้น เออเรียกข่อยตัวเก้าเรียกเขาว่าบอกข่อยผู้บ่าวข่อยว่า
โอ้เลขผู้บ่าวน่ะ
จ้า
แปดหนึ่งวะเจ๊
เลขผู้เบาแปดหนึ่ง
จ้า เออแปดหนึ่งคนละคนว่าสิว่าเฮาลงหลายบ่เฒ่า
มันเป็นหยังดอกเข้าเลขผู้เบาเนาะ
ผู้บ่าวข่อย เขามาก็บอกข่อยอันนี้เขาว่า
อ่าพี่น้องเอฟ ซี มีเลขผู้เบานำเด้ออย่าสับสนครับ
อันน่ะ จ้าอันนี้ข่อยเดี๋ยวข่อยซื้อผู้เดียวข่อย
มีแปดหาอีกบ่
เลข อืมเลขของเจยัง
ข่อยสิว่าผู้เดียวข่อย
หกศูนย์หกเหมือนเดิม
เอ้ย
ฮะ เสียงหยังว่ารวมตุ้มตั้มเจ
เสียงยังบ่ ยังล่ะล่ะ เป็นหยังลูกจับเอาหูเด้อเดี๋ยวพอมึงเอาหัวลูกก็ไม่เป็นลม
<laughs>
เดี๋ยวพวกก็ไม่กรอบๆยา เอาไว้นี่ละผัวก็ยายมันก็เห็น
แต่ว่าพี่ขึ้นเนี่ยเก็บได้ด่วนนี่นะ
ผัวไปมา เอาละเด้อสิบบาทเดี๋ยวเอาตำ
อยู่เฮียนมันหมองไปฮ้อนห้าอยากตำ
สดสดลูก แม่คุยกับผู้บ่าวแม่เกิน เอาลูกจ้าเอาแม่จ้าลูก
แต่เด้อพี่น้องรอสักพักหนึ่งเจวอเพิ่นไปขายของอยู่ครับ เจวอก็อยู่แบบสไตล์เดิมๆเนี่ยแหละครับ
ฮะ
เจ๊วอคนดังเหมือนเดิม
แมน เสียงเขาขู่ เสียงเข้าขู่
แต่ว่าขันยำนี่ออกดีปันยังดังบานยัง
จ้า
ดังเข้ากล้อง
อืมครับ
ผู้ต้องหาให้หาแปดหา
ห้าแปดห้า
อืม ขึ้นมาหา
โอ้ป้าพักสวัสดี
มาเมื่อคืนนี่
จ้า
ครับป้าพัก
คอยว่าจะซื้อคอยจดไฟซื้อ
อืม
คอยซื้อวันที่สิบห้าคน ไปหยอดเอา
เมื่อท่านในซื้อแต่จดไว้ติเจนี่
จ้า
พันคุณพันนี่
จ้าคอยจะจดไว้
พาด
โอ้ย
วันแรกก็ไปใส่หัวมันนอนเขาอีกเกิน มันล่ะ
อืม
ป้าพักเพิ่นบอกว่าสวัสดีจ้าเจ๊วอคนงาม
จ้าบัดเสี่ยงคากาลงนี่ลงบ่บ่เสี่ยงบ่นั่นเพิ่นสิกินข้อหอยเฮา เข้าใจบ่
ครับ
มันล่ะถ้าหาไปหาเสี่ยงมันเข้าแล้ว
หาแปดหานี่เสียงเขาแล้ว
เข้าแล้ว จ้าเสี่ยงมันขึ้นได้ของหลายหลาย
อ๋อ
ได้ทองมันเป็นแหนบเป็นแหนบอยู่
บู
เขายัด๊ไว้ในไว้เขามันไว้แล้ว
ย
ก็ซื้อตัวนี้ละ
วันวังหันได้ศูนย์สองเนาะ
เอ้า
จ้ามันใกล้ๆกัน
วันนี้ให้มันตรงเป๊ะเด้อ
จ้ามันต้องเป็นละห้าแปดห้าน่ะ
อย่าเป็นเจ้สวยได้อย่าเป็นเจ้สวยได้วันนี้
คอยละว่ามักหาแปดหาหลายหลายอยู่ เขาจะเอาเพราะนั้นเขาจะเอาเอาร้อยคุณร้อยเดี๋ยวจะเอาตั้งรักได้ สองร้อยเขาก็จะทุนได้ล่ะ เขาก็สิมีเงินหลายเติบเลย
ห้าแปดห้านี่เอาเท่าไรเจ๊
ยำนี่
จ้า หาร้อยคนหาร้อยไปละ เขาจะเอาผู้เดียวคอยดอก ว่าเจ้าฟังซื้อ
อืม
คอยไม่ได้ซื้อเขานอนบ่หลับ
มากมากกะซื้อน้ำข่อย
มาซื้อน้ำข่อยนั่นจ้า หยอดจักซ่าก็ได้บ่มากหลาย
อืม
ดวงไฟดวงมัน เข้าใจบ่ ข้างข่อยก็สิหยอดตามใจข่อยนี่ละ ร้อยคูณร้อยพันคูณพันนี่ล่ะข่อยจะเอา เข้าใจบ่พอมึง
เข้าใจอยู่เจ๊
ข่อยบ่มีผู้ใดกินน้ำข่อย พอมันไปหั่น ไปหาอหย่าง
อ๋อกับหมู่เพิ่นรอดเจ๊
บอกเพิ่นว่าไทยเพิ่นมาเบิ่งเฮาบ่ บอก เอฟ ซี มาเบิ่งดีๆเถอะบอกเพิ่นไปไทแม่
เอิ้นเพิ่นแหน่
เพิ่นเบิ่งหลายอยู่เจ้
เจ๊เอิ้นมาแน่เจ๊
บอกเพิ่นว่าไทแม่เพิ่นเบิ่งบ่แต่เขาบ่เข้าใจ
เพิ่นมาอยู่
มาเบิ่งไทแม่มันสิได้เอาเงินเก่งๆบ่นั่นบ่ได้เงินในท้องเขาดิ ห้าแปดห้าเอาโลด มันมามาเก่าเขาว่า
ก็ว่ามาบ่เจ๊
บ่
ก็บ่มา
เก่า มันมาแปด
มันมาแปด
เขาบ่มามันมาแปด เขาว่าหาเก่าเก่าบ่แม่นเลยออกเลยเอาให้ ห้าแปดห้าแปดแปดมาแทน
อืม
เก่ามันบ่มา ออกแปดเก่ามันออกแปดห้ามันมาแปด
ป้าพักบอกว่า
แปดห้าแปด
ยินบ่เจ๊
ศูนย์
ป้าพักเพิ่นบอกว่าบอกปู่เนี่ยพรรษานี่ขอให้ถูกหวยนะว่าซั่น
จ้าอย่าปูพรรษาเดี๋ยวถึงเรื่องปูเดี๋ยวพอได้ออกเขาพรรษาได้อย่าปูเอ้ย
ให้ป้าพัก
ห้าแปดห้าได้อย่าปูเด้อ
ให้ป้าพักโศกหมานำ
แล้วพักประมาณโอ้เดี๋ยวทำบุญหาอย่าปูกันนะ อย่าปูมาเด้ออย่าปูเด้อสาธุมาเขาเด้อ มาหาลูกหาเต่าในลูกให้พวกนี้มีทอง มาโปรดให้ลูกได้ทอง หาแปดหาพันคุณพันในอย่าปูเด้อ ให้ลูกได้ตั้งหลักซื้อของซื้อมาหมุน ลูกพวกนี้เงินมีทอง ฝากไว้เป็นก้อนธนาคารนะใครจะสบายใจนะปู ปกติทำบุญน้ำทานนะ
เสียงดังๆเจ้
มาแล้วอย่าปูมาแล้ววันนี้ปูมาแล้วแล้วปูเพิ่นดีใจ
ปูมาแล้วบาดนี้
อืม
เอาโลดหาแปดหาลูกหาแปดหา เนี่ยปูบอกเด้อเล็งอย่าปูเด้ออย่าปู่หนองหานเขาเด้อนี่ อย่าปู่หนองหานเพิ่นหาหาแปดหา
ไว้เบิดแต่เว้ากับมาโลดเนาะ
เอออย่าปู่หนองหานเพิ่นมา เพิ่นมาตัวมันเข้ามาสิ
จ้ะ
มาเทียมมาแล้วเพิ่นจะเข้าพรรษาเมื่อใดเข้าพรรษานี่
ที่ยี่สิบสอง
โอ้ยข่อยจะได้ไปทำบุญทำทานนำเพิ่นตัวแม่มาถือควรนี่นะปูเด้อลูกเดี๋ยวจะยังให้ดูไปทานนะปูเด้อ อย่าปูหนองหานเฮาเด้อ ลูกก็ไปฟอดให้คือเก่าหั่นละ ให้ทานไปก็ให้เพิ่น
พรรษานี่ให้ฟ้อนงามๆเด้อเจ๊เด้อ
จ้าพระงามถึก
เดี๋ยวก็ไปถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนเนาะเจ๊เนาะ
ไปน้ำกันเด้อล่ะ
อืม
ไปอยู่
ไปบอกไปยังเขาค่อยค่อยค่อยบ่ว่าเฮาเนาะ ไปบอกเจ้าบอกง่ายบอกที่เขาก็เนาะนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะเราบอกคนจะรู้นั่น นั่นล่ะบอกเพิ่นค่อยนั่น
ครับครับ
ค่อยนั่นตัว นี่ล่ะไปยัง อืมมาตามแม่แม่แสดงหนังอยู่ แม่ให้หวยเพิ่นก่อนแม่ปู่ให้หวยก่อน
ยกไปไหม
ให้มายกให้กัน
ยัง
เอาเอาเจ๊เอายกยกยกเดี๋ยวจะไปตำบักหุ่ง
เจ๊
จ้าคอยเอิ้นเฮาละฮังเกเออนี่ละฮังเกเด้อนี่หาไปหาเก่งถึงแล้วพอมันผู้น้องหาเออเนี่ย
บัด พี่น้องเพิ่นรอ ถูกต้องบ่ครับ
ครบไปเจ
ครบแล้วเนี่ยนี่ละเก่งๆนี่ละเออก็ถือกันนี่ของยาปูแถวนี่เด้อเนี่ย
โอ้ย เอาเอายกให้พี่น้องเบิ่งบัด
เอาพอมันยกพี่น้องเนี่ย
เอาแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง
แขก
อืม
สำหรับจอได้แขกพอหลายหลายแม่หลายหลายตัว
เออ เดี๋ยวค่อยหมุนมาเด้อเจ๊เด้อค่อยหมุนมาเอาไว้ทั้งนั้นแป๊บหนึ่งก่อน
จ้า เฮ็ดให้ไปต่อ
ห้าแปดห้าในเลขปู่หนองหานมาบอกว่าสั่นเกวา
จ้า จ้าอืม มาบอกเมื่อคืนนี้ค่ะ
อันส่วนเทิงเทิงหกศูนย์หกนั่น
อืมคอยเองมันเกวอตัว
เลขของเก
อันเจเอง อันนี้เรียกเนื้อปู
เอาหมุนมาเจ๊บัน
เออ มันจะเข้าของผู้ใด
ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอ
ให้สิดังก็กันเด้อเขา
หมุนมาอีกนิดนึงหมุนมาหมุนมาตรงๆครับ เอาตรงๆเจ๊เจ๊
นี่แหละเอองวดนี้
เออโอเคครับ
บอก
คุณโม
โอเค
เพิ่นเนี่ยอืม
นาสวัสดีค่ะ
บอกเพิ่นเบิ่งเด้อนี่เนี่ย
เอาเบิงเบิง
อืมล่ะ เขาเตรียมตีนแล้วหัวนี่ หัวนี้บ่ดีไปใส่ดอก
วันนี้ไปใส่บ่เจ๊
อืม มันต้องดังขึ้นมาอีกละเออ
งวดวังหันสุยเนาะ
ศูนย์ปิดศูนย์แปดอยู่เลยศูนย์สองออกศูนย์
เอาลงอีกนิดนึงเจ๊ลงอีกนิด
ศูนย์สอง
สามนะ
นึงครับครับครับโอเคโอเค
แม่ งวดวังหัน
ออกศูนย์สามซะว่าขึ้นบ่ลงซะ
มันมาออกศูนย์สาม
มันขึ้นเสียงในท้องอะไรอย่างเต็มเหนียบอยู่
เสียงตัวใดเจ้
เที่ยงหาแปดหานี่ล่ะ
เสียงหาแปดหา
อืม
แสดงว่าเสียงเขาหาหาแปนหารบ่เจ๊
ย่าก็สิเอาพันคนพันเขาจะเอา ก็จะเอา จ้าขอบคุณวิทยาละนั่ง เขาพัดมาส่งแม่ เออใส่เหล้าแน่นั่ง จ้าถ้าไปแม่เนี่ย
มีเทียงวดสวยๆเนาะเกเนาะ
จ้า
งวดสีมานี่ตรงว่าเก
ตรง
สิเปลี่ยนเสื้อให้เกตรงนี่บัน
จ้าเย่ตรงทั้งหมดใช่ไหม
เจ๊วอคนดังตรงเป๊ะนะครับ
จ้าตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
หาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับถ่ายคลิปแล้วครับ
เจ้เพิ่นก็
จ้า
เจ๊พาละเพิ่นหลายครับเพิ่นสิได้ขายของนะครับ
ได้ขายของ
เอา
ส่วนมันโดดมาแล้ว
จ้า
ครับโอเคครับเจ๊ครับ
จ้
ขอบคุณ
แงกก็พี
า
เจ๊วอนะครับ
เองน้อยเกบัน เออ
อืม
เอาแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง